อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อย สงสัยต้องรอหน่อย
แม่ เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เรื่องราวของน้ำแข็ง อืมอ่ะตอนนี้
อืมไม่ต้องรอแล้ว ตอนนี้ผู้กล้าของเรานะคะ อยู่ที่แท่งของเครื่องสำอางเทลมีค่ะ
ไปสู่เวทีการแข่งขันเลยนะครับไปที่ไทยเบียร์มาทำไงครับ
นะคะเชิญไทยเบียร์เลยค่ะ
คือตักครับ
ตัก ตักน้ำแข็งใครจะเป็นคนตักครับ
ตัก ผมครับ
ผมตักทั้งหมดกี่กิโล
สามถุงครับโลโลครึ่งครับ
สามถุง โลครึ่งสามถุง
ครับ
ทีละถุงแล้วก็ถุงที่สี่
ครับ ถุงใหญ่สิบโลครับ
สิบโลเลยโอ้โหปิดท้ายด้วยสิบโลก็แสดงว่ามีสี่สี่ถุงทั้งหมดสี่ถุง
ครับ ครับครับ
มาทีละถุงนะ
ครับ
ตักมาได้กิโลครึ่งตักเสร็จปั๊บยังไงลงมา
ลงมาครับแล้วก็มา
ลงมา อุ้มมานะแบกมาอีกคนนึงก็อยู่ฝั่งนี้อ๋อรออยู่ส่งมาปั๊บเรียบร้อย
ครับ
โอ้แล้วครับไปน้ำแข็งเมื่อได้เสร็จแล้วต้องไปชั่งก่อน
ครับไปชั่งก่อนครับ
อ่าไปชั่ง
ครับ
นี่จะมีนี่แดงๆอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ในเขตแดงนี้ได้หมดเลยเมื่อได้เสร็จปั๊บก็ วิ่งไปเก็บนะฮะวิ่งไปเก็บแต่ถ้าเกิดเกินนะ
วิ่งไปเก็บครับ ถ้าถ้าเกินก็ต้องไปเทครับส่งกลับ
ส่งกลับ ส่งกลับนะครับไปเทออกถ้าขาดส่งกลับ
ครับ ถ้าขาดส่งกลับ
ไปเติม
ครับไปเติม
โอ้ เมื่อได้หมดแล้วทั้งหมดนะฮะก็ตีระฆังเข้าประจำที่เอาละ
บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ยโสครับ
ว้า
คนบ้านนอก
สงสัยต้องกินข้าวเหนียวนะกินข้าวเหนียวแน่ๆเลยเนี่ยคนภาคอีสานใช่ไหมเนี่ย
แล้วคุณน่ะอยู่ไหน
อยู่ยโสธรคอมเพล็กซ์
อ่านะครับพร้อมนะพร้อมนะ
ครับครับพร้อมครับ
พร้อม ไปตักแล้วเร็ว มาครับกิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งโอ้โหไปแล้วครับส่งครับส่งส่งมาเร็วเร็วเร็วช่างเร็วช่างเร็วนี่นี่นี่ได้ไหม มาแล้วไปเร็ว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 ตักเร็ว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 มาเร็วปั๊บสองเร็วรับเร็วรับเร็วส่งส่งช่างช่างช่างก่อนช่างก่อน ปั๊บ ผ่านไปแล้วครับโอ้โหเร็วมากเร็วมากไม่มีพลาดเลยดีมากดีมาก ส่งเร็วส่งเร็วช่างครับช่าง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  ผ่านครับโอ้โหสามถุงแล้วครับ ดีมากนะครับสุดท้ายสิบกิโลสิบกิโล สิบกิโล สิบกิโล สิบกิโลโอ้โหช่วงหน้าดูครับใส่หน้าดูใส่หน้าดูใส่หน้าดู สิบกิโลนะครับต้องให้ได้ มาแล้วครับสิบกิโล สิบกิโล ให้อยู่ในเส้นแดงนะครับเส้นแดง โอ้โหพอดีเลยไป เป็น โอ้ แม่พอดีพอดีเลยเปี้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 ยหมดเลยแสดงว่ามือนี่เที่ยงแน่นอนมากโอ้โห
โอ้แม่นจริงๆ แม่นมากแม่นมาก
ยอดเยี่ยมเลยเวลาใช้ไปทั้งหมดหนึ่งนาทีพอดีพอดีเลย เอาละสิของเขาได้ถึงสองครั้งด้วยแข่งอย่างไรดีการตักเหมือนกันหมดไหม
ครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกันหมดนะหนึ่งกิโลสามถุงสิบกิโลหนึ่งถุงเหมือนกันหมดเลย
ครับ ครับ
เวลาดีกว่า
เวลาให้นาทีครึ่งครับ
อ่า นาทีครึ่ง
ครับ
สองเที่ยวนะฮะสองครั้งครั้งแรกได้ก็ได้ไปเลยนะจะไม่ได้ได้ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ เอาละเอาละ เก๋ก่อน
เก๋ว่าพวกพี่ก็ทำได้
ได้ พี่ตม
ถ้าเกิดวันนี้ทำไม่ได้แสดงว่าโดนไล่ออกไปเลย
ควรจะ อ่า
เพราะนั้นต้องได้
ชาลิตจะมาอยู่แทน ตกลงได้สองแล้วนะครับพี่บี
ได้ค่ะ เพราะว่าพวกสามช่าเขาเก่งอยู่แล้ว
ตกลงได้ทั้งสามเลยนะฮะ
ได้หมดเลย
แม่แสดงว่าคราวนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีครั้งหนึ่งแล้วครับเอาละครับคุณหม่ำจะเริ่มต้นก่อนถ้าคุณหม่ำได้เลยนะครับคุณเท่งไม่ต้องทุกอย่างพร้อม ไปเอานะครับหนึ่งนาทีครึ่งนะครับกิโลครึ่งกิโลครึ่ง กิโลครึ่งแล้วแล้วแล้วไปกิโลครึ่งกิโลครึ่งมาแล้วครับกิโลครึ่งกิโลครึ่งช่างนะครับ อยู่ในแดงจุดแดงให้ได้ ผ่านนะครับผ่านแล้วครับโอ้ยดีมากดีมาก เอาแล้วครับกิโลครึ่งครับกิโลครึ่ง ถือว่าทำงานดีมากแล้วแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ้โห เอาละครับแถมแถมแถม กิโลครึ่งครับกิโลครึ่ง ขาดขาดไม่พอไม่พอเติมเติมเติม เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  กิโลครึ่งกิโลครึ่ง ผ่าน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 แล้วครับ ไปไปไปกิโลครึ่งกิโลครึ่งกิโลครึ่งโลครึ่งโลครึ่งเล็กก่อนลงไปแล้วลงไปแล้ว
ถุงเล็กถุงเล็กก่อน
เร็วเร็ว เร็ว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 มาเลยมาเลย เจ็บเจ็บแล้วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว เต็มโลเต็มโลเต็มโล เร็ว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  พอกันแหละ พอกันแหละอันนี้ก็ดีใจพอได้ปุ๊บสองถุงปุ๊บวิ่งรีบรีบมากเลย
ไอ้เรื่องเย็นๆเนี่ยทำง่ายๆทำให้ใจกูร้อนนะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ให้มันชั่งดูก่อนไม่พอไปเอาใหม่ได้พี่
ห้าโลอะไรมีเหรอห้าโล
ผมกำลังตักแล้วนึกว่ามันได้อยู่แล้วถุงร่วงทำร่วงทำไมถือแค่นี้ถือไม่ได้ไง
เอาก็คนมันลื่นอ่ะ
ลื่นทำไม
เอา นี่ชีวิตไม่มีสิทธิ์ลื่นเลยว่างั้นเถอะ ดูมันห้ามคนลื่น
โอ้โหครั้งแรกนี่ไม่ได้นะครับ ครั้งที่สองตกลงสูตรลับเขาคือการ
เปลี่ยนเลย
อ๋อคุณเป็นคน
ผมช่างเอง
โอ้
ผมช่างเอง
ตัวอย่างพร้อม
เดี๋ยวสินั่นก็รีบจริงเลย
ตัวอย่างพร้อม ไปเอาเร็ว เร็ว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  เอาละครับลงข้างลงข้างลงข้าง มาชาติแล้วครับโอ้โหสบายสบาย ขาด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 เร็วเร็วเร็วมาไปขาดขาด ขาดเร็วเร็วเร็ว มาตามมาตาม
ขาดเหรอ
ขาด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 เร็ว เร็ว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  ไปเร็ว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 เร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 ชักเลยปั๊บปั๊บเร็วเร็ว ไปไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วสองถุง เร็วเร็วเร็ว มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส เร็ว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  เร็ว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  ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วสิบกิโลสิบกิโลเร็วเร็วมีโอกาสเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ห้าสี่วิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็ว เร็ว เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว ห้าสี่สามสอง เร็ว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 
ทำไมเนี่ยใครบวชนาคเลยเหรอ
โอ้โหเสียจังหวะไปสองถุงแรก
แหมหยิบถุงน้ำแข็งอะไรเนี่ย
โอ้โหไหนลองมาเคลียร์ถุงสุดท้ายแล้วมันสิบกิโลหรือเปล่า เออมาดูสักทีสิ
ถ้าสิบให้ชนะไหม
โอ้
แหมไอ้นี่อ่ะ
แหม่ลีลาเหลือเกิน ถึงด้วย
แหมเมื่อกี้น่ะ
ขาดไปก้อนเดียวขาดไปก้อนเดียว
เมื่อกี้นี่ถึงกว่าจะคุยกันเสร็จมันก็ละลายไปก้อนนึงแล้ว
เฉียดฉิวไปจนได้ในที่สุดก็ไม่ได้นะครับ
มามา
รู้สึกว่าระยะนี้สาหัสพอสมควรเลยไม่ได้เลย
ตรงนี้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ แม่ฉิวเฉียดมาก
โอ้ใกล้มากเลยเดียวนี่แสดงว่าเขาแบบมืออาชีพแล้วก็ต้องความไวความเร็วในความคล่องมากเลยทีเดียว
ใช่เป๊ะเลยแล้วนิ่งด้วย นะคะอ้าวขอบคุณคุณถาวรคุณวิชัยและบริษัทนิวตันฟู้ดอีควิปเมนต์จำกัดค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ